ชวนชื่นแฟมิลี่ เสนอ
สวัสดี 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 ชวนชื่นยุคใหม่ แบกความฮาคนเอามาให้ ชวนชื่นยุคใหม่ สวัสดี สวัสดี ชวนชื่นครอบครัวหรรษา ชวนเสหากันมาถึงบ้าน ขอเชิญคุณน้องคุณหนู ถ้าแม้นชอบดูก็เปิดทรูวิชั่น เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูงาม ช่อง 23 เขาจัดตามแฟชั่น ถึงเวลาก็มาพร้อมกัน เปิดทรูวิชั่น สนุกกันทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการดีๆรายการที่คลายเครียดนะครับ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกับชวนชื่นโชว์วันนี้หมอผีที่เก่งกล้าจะปราบผีปอบได้หรือไม่มาชมกันต่อได้เลยครับไม่โอ้โห
เฮ้ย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 
อ๋อ
อาจารย์
จะหอบหิ้วอะไรนักหนา
เป็นไรมาเหรอพ่อกำนัน
โอ้ยผีปอบมันไล่มา
เป็นกำนันเหรอ
ใช่
คุยกับพ่อกำนัน
เดี๋ยวเวลาเขาเรียกเขาไม่ได้มาแยกหรอกว่านี่กำนันนี่พ่อกำนันเขาเรียกรวมกันพ่อกำนันพ่อกำนัน
กำนันก็กำนันนี่หนูพ่อกำนันไม่เหรอ
เอ้ยจะบ้า
เป็นไรกันเหรอ
อ้าวกำนันไม่เอาแล้วเหรอ
เอาละ
นึกอะไรต่อ
ไปละเป็นไรกันเหรอ
ผีปอบมันไล่ล่าพวกเรามาไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
หน้าตาเป็นยังไงช่วยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทีละคนสิวะอย่างนี้อาจารย์เขาจะรู้เรื่องเหรออาจารย์จะรู้เรื่องเหรอ
นั่นนะเซมันมาอะไรกันล่ะ
ทีละคน
หนึ่งสองเก้าสี่ห้าหก
ไม่เกี่ยว
ผมมายืนรอตรงนี้ไม่เกี่ยว
ไปยืนไม่เกี่ยวกับเขาแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ใช่จะบ้าเหรอถามว่าเกิดอะไรขึ้น
นั่นน่ะสิ
บอกทีละคนเข้าใจไหมแต่ว่าไม่ต้องครบบอกคนละหน่อยเกิดอะไรขึ้นผี
ปอบ
หยิบ ผีปอบหยิบ
หยิบ
เรา
หลอกไปไหนล่ะ
เนี่ยเราสำคัญ เราสำคัญมาก เราหนัก <laughs> เราหนักที่สุด เรานี่หนักที่สุดควัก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 เรา
ช่วงก่อนขึ้นมาฉีดมาแล้วนะ ช่วงก่อนขึ้นมานี่ฟืดฟืดสองฟืดมาแล้ว
ความหมาย
คนละคำไปเลยดีกว่าคนละคำไปเลยดีกว่า
เอางั้นเหรอ
ไม่เอาคนละพยางค์แล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วมาทำไมกันเนี่ย
มาหา
กำนัน
กำนันไหนล่ะ
อยู่นี่กำนันอยู่นี่ แล้วมากันทำไมเหรอ
มาหาอาจารย์
ช่วยปราบผีปอบ ช่วยด้วย
ให้หน่อยให้หน่อย
หากินง่ายมาก
ขึ้นไปสูงเลย
โอ้หากินง่ายว่ะตาคนนี้
เอาใหม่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 
เอาใหม่เอาใหม่
ครับ
ให้เข้าใจสิแล้วมาจากไหนกันเหรอ
มาจากหมู่บ้าน
ซิมโพ
อะไรอะไร เอาไม่ได้ดิ
ดูถ้าเกิดไม่ทันดูมานี่จะเล่นให้ดู
นี่ เดี๋ยว
มา
ไม่มี
แล้วมาจากไหน
มาจากหมู่บ้าน
ให้เขามากับ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยคิดเหมือนกันเลยเนี่ย
แล้วมาจากไหนกันเหรอ
มาจากหมู่บ้าน
โดนผีหลอกมา
ผ่านแล้ว โอ้ผ่านแล้ว
อะไรอ่ะ ก็
แล้วมาจากไหน
มาจากหมู่บ้านโคอีแรง
มาให้อาจารย์ช่วยปราบผี ให้พวกเราหน่อย
ช่วยได้ไหม
นั่นน่ะสิ
ไม่เสีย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 
ของจองของจองอะไร
อาจารย์เขาจะให้อาจารย์ช่วยปราบผีให้อาจารย์ปราบได้ไหม
ก็มากันอย่างนี้จะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ค่อยๆเข้ามาสิ
เอานั่ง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 
นั่ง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 
เดี๋ยวถามก่อนถามก่อน
อะไรคะอาจารย์
มันเรื่องอะไรกันถึงวิ่งมาอย่างเงี้ยฮะ
มันไล่ล่าพวกเรามาผีปอบยายจอยครับ
อ๋อผีปอบจอยเหรอ
ผีปอบจอย
นี่แสดงว่าจะหลอนกันทุกคนนะสิ
ครับอาจารย์ตอนนี้มันเอาไม่อยู่มันจะไล่กินไส้พวกเรา
อยู่เฉยๆเอาประหลัดขิกไปเจิมเขาหน่อยลูกเอ้ย
ไป
พวกนี้จิตหลอนหมดแล้ว
เจิมหน้าหรือว่าเจิมปากล่ะครับ
และเจิมเลยเจิม
เจิมตรงไหนเจิมหน้าผากเหรอ
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยว
มีอะไรอ่ะ
ไอ้มือซ้ายผมมันไปโดนตุ่มตุ่มอะไรมาตุ่มตุ่ม จับโดนตุ่มอะไรไม่รู้
ต่อไม้ต่อไม้
อาจารย์เวลาเหลาประหลัดขิกอะอยากให้มันมีปุ่มสิ เวลาถากอะเวลาถากอะ
มันเป็นตาไม้
มันเป็นตาไม้ของตะเคียนต้องเก็บเอาไว้
อ๋อ ตาไม้ตาไม้
แล้วเราทำไงเนี่ยอาจารย์ช่วย
ขอให้ทุกคนเข้ามานั่งในเสื่อ
ไปนั่งไปนั่ง
เข้ามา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 
นี่ปอบแล้วมันชื่ออะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเข้ามาให้หมดเลย
แล้วนี่จะปลอดภัยใช่ไหมอาจารย์
รับรองอยู่กับอาจารย์ไม่ต้องกลัวฮะมาปอบนี่มันชื่ออะไรกันน่ะปอบอะ
เข้ามาในเสือ
ปอบมันชื่ออะไร
ว่ามันชื่ออะไร
ปอบจอยครับอาจารย์
นี่ปอบจอยมาอีกแล้วเหรอ
โอ้
ทำไมต้องนั่งในเสื่อล่ะอาจารย์
หันหลังมาเดี๋ยวอาจารย์จะสักอักขระให้
โอ้ ยันกันผีเหรออาจารย์
จ้า อาจารย์ชอบสักอยู่แล้ว
เดี๋ยว ทำไมแล้วก็เด่นโดนด้วยอ่ะ
โอ้
มันจะท่องมีทุกนัดเลยเข้าใจไหม อาจารย์จะท่องแล้วนะ นะโม
โอ้
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอาจารย์เป็นไรอาจารย์
ของเยอะไปหน่อย ไม่ไหวทูบมันจุดคลุ้งเลย
เฮ้ยไม่ต้องเขม่าคุ้งถึงขนาดนั้นอาจารย์จะเป็นลมเฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์เขาศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เดี๋ยวเขาว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆเราไปที่เขตดีกว่ามั้ง
ทำไมเหรอ
ให้ไปติดต่อรถมาดูดปอบออกไปดีกว่ามันยังไงสรุปแล้วจะได้เรื่องไหมเนี่ยอาจารย์
มันมาหรือยังเราปอบอะ
มันมาแล้วสิอาจารย์
มันอยู่ไหนอะ
ยังไง
เฮ้ยปอบมาเฮ้ยปอบ
อยู่นี่
เดี๋ยว
ปอบมา
เฮ้ยอาจารย์ไปคนแรกเลย
จะไปไหน
จะไปทำไม
ปอบมามึงอยู่ทำไมเรา ผีด้วย
อาจารย์ต้องไปหาของเพื่อมาสู้กับมัน
เออ
อยู่ไหนอะ
นี่
นี่ไง
โอ้ปะโท
เอ้ย
นึกว่าใคร
อะไร
นี่
จับมันจบนี่เอง
ไม่ใช่ศิลปินเล็กแก่ ปอบ
อย่ามาตลกนะ
นี่แกกะโอ้โหเลียปาก เที่ยวหลอกชาวบ้านกินไส้เขาเรื่อยไป
เออ
ลักษณะ จะโหยหิวเนี่ยตั้งแต่คลอดเนี่ยคงไม่ถึงอะไรเลยใช่ไหม
แล้วบางทีที่อาจารย์ทำไมตกใจเองได้แล้วบางทีอาจารย์คนอื่นเขาก็ไม่ตกใจเหรอ
ไม่รู้
ฮะ
มันไม่น่าจะมีพิษสงนะท่านเอง ไปซะแม่ปอบ
ไม่ไป
อย่าหาว่าข้าดุร้ายไม่ได้
เจอ
เก่งมากใช่ไหม
ถ้าไม่ไปแล้วก็ จะต้องเจอ ข้าวโพดเสกของข้า
เอ้ยเดี๋ยวเขามีแต่ข้าวสารเสก
มันล้าสมัยแล้วยุคนี้ต้องข้าวโพด
เขาเรียกป๊อปคอร์น
นะโม ย
อ้าว เฮ้ย
อาจารย์ไม่เสกไปล่ะ
ซัดใส่ผีปอบสิ
ไปซื้ออีก2 ถุงมาลูกไป
เค็มครึ่งหนึ่งหวานครึ่งหนึ่ง
ดีมาก ลองของกับข้าแล้ว
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ถ้าเจ้าไม่ไปอีกไม่นานมดจะกินเจ้า เอา
เฮ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
เอาข้าวโพดไปกินซะแล้ว
อาจารย์ขอฉันเที่ยวหนึ่งแล้วกัน
เอาลองดู
ประหลัดขีกวน
ลองดู
โอ้โห
ไอ้หรออาจารย์มันอยู่ไม่ไหวเหรอ อาจารย์ ปุ่มไม้ยังอยู่เลย
ไปถากออกไปถากออก
ไปถากออกแล้วกัน
อย่างนี้มัน
ไม่กลัว
ไม่กลัวมันต้องแทงหุ่น
ฮะ ไอ้เนี่ยตายเลยแฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ตลูกผมอาจารย์
มาต้องถึงมือแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว
พิการแล้วแฟรงก์เฟิร์ต
โอ้แฟรงก์เฟิร์ตลูกพ่อ ตูดบานเลยแฟรงก์เฟิร์ต
มา
โอ้ย
เอาข้าวโพดติดฟันเหรอพี่ปอ อย่างนี้มันต้องแทงหน้าผาก
โอ้โหโดนแล้ว
เจ็บเหลือเกิน
เจ็บเหรอมันต้องแทงหน้าอก
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บปวดมากนัก
แทงแบบออฟปองศักดิ์เลย
แทงยังไงอะ
แทงข้างหลังทะลุหัวใจ
เดี๋ยว
ถามไอ้แจ๊ดเขาว่า อย่างนี้มึงก็มีเหรอเขาบอกว่ามีเอาปองศักดิ์เปล่าอะเบาๆอย่างเงี้ยมึงก็มีเหรอ แทงข้างหลังทะลุ
เอาอะไรเดี๋ยวข้าเสริมเอาเล่นใหม่เล่นใหม่เดี๋ยวข้าเสริมดนตรีก็ไม่ได้
เอาที
ได้ดนตรีไม่ต้องอาจารย์ แทงแบบออฟปองศักดิ์เลย
แบบไหนวะ
แทงข้างหลังทะลุหัวใจ ช่วยอะไรไม่ได้เลย หนักกว่าเก่าอีก
เสริมให้เบาหรือเสริมให้หนัก
เบากว่าเยอะเลย
ซุปเปอร์ดอนมานี่เอง อย่างนี้มันต้องยิงเป้า
เฮ้ยจาน
ผีเข้าแล้วอย่างนี้ต้องเข้าออก โอ้
อาจารย์ทำอะไรอ่ะ
นึกว่าผีเข้าจะเอาออกให้
โอ้
มึงจะต่อคิวเลยไอ้ไก่
ปราบผีปอบนี่
เฮ้ยท่อกูไปไหนเอาไปไม่ไปใช่ไหม
โอ้ย
ไปออกไป ทำไมไม่ออกไปเจ๊ไม่ออกออกไป มันไม่ไป
ไอ้อะไรนักหนาเนี่ยเจ็บปะเนี่ยฮะ
อาจารย์
อาจารย์นะเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อาจารย์
อาจารย์เหรอ
อุ้ย
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไม นี่อะไรเนี่ย จำไม่ได้เนี่ยฮะ
อะไร
จำไม่ได้ใช่ไหม
ทำไมอะ
เป็นใครเนี่ยจำไม่ได้เหรอ
ผีปอบไง
เนี่ยจำได้ไหม ฮะ
ก็ยังเป็นผีปอบอยู่
ไม่เป็นแล้วถอดวิกแล้ว
ทะลึ่งทะลึ่ง
แล้วทำไมอะ
นี่เรื่องผัวเมียเขา
อ้าว
เฮ้ย
นี่เรื่องผัวเมียเขา
อ้าว
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อาจารย์ไงอะ
อะไรเนี่ยเหยิน
อะไรเนี่ย
อะไร ตีอะไรนักหนาเนี่ยทำไม
เออ
อะไรอะ
เขาจะเชื่ออยู่แล้ว
อ้าวไปเล่นเงี้ยทำไมเล่นเงี้ยอาจารย์นี่อะไรใครบอกมา
แล้วถ้าฉันไม่เป็นปอบเนี่ยแล้วคนอื่นเขาจะกลัวไหมเขาจะมาหาแกหรือเปล่าให้เหยิน
แล้วมาฉีกหน้าอะไรตรงนี้แล้วเขากำลังเชื่อแล้ว
แล้วตีอะไรนักหนาแล้วมันเจ็บปะเนี่ย
มันก็ต้องปราบเธอก้าก็วิ่งออกไปก็ได้โอ๊ย หมดเลย
ฮะ
ออกไป
มันตลก
โอ๊ย
เนี่ยเอาไว้ทำไมฮะ ขนเขินอะไรนักหนาเนี่ย
เนี่ยเฮ้ย
ดึงอยู่นั่นแหละเล่นอยู่นั่นแหละติดจังเลย ติดจนคนเขาตามไม่ทันละ
คนเขาจะเชื่ออยู่แล้วมาแหกปากโวยวายงี้ทำยังไงกันเอาไป
มันเจ็บมันเจ็บอะ
รู้แล้วว่าเจ็บก็ทำให้เขาเชื่อสิ
โอ้
อะไรกูเนี่ย
โอ้ย
มึงทำอะไร
โอ้โหยันมาก
โอ้ยปุ้งเด่งปุ้งเด่งปุ้งเด่งต่อยเลยต่อยเลย
ทำไมเนี่ยทำอะไรกันทำอะไร
โอ้ยโอ้ย
อย่าให้ฉันโมโหนะ ไม่รู้ว่ากูเป็นใครเนี่ย
เป็นไรฮะ
อาจารย์ทุเรศจริงเลย
โอ้โห อะไร
เฮ้ย
อาจารย์เลย อาจารย์เลย เฮ้ยอาจารย์โมโหแล้ว
โอ้โห อาจารย์
เป็นอะไรยัน
อาจารย์คืออะไร
อะไร
อาจารย์
กูไม่ธรรมดา
เป็นอะไร
จะรู้ว่ากูเป็นใคร
เฮ้ย อาจารย์ เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ มันเป็นไรอ่ะ
อาจารย์
เฮ้ย
เฮ้ย
ยันเป็นไรอ่ะ
กระหังโอ้โห
โธ่ ผัวจ๋า
อะไรอ๋อเอายังหยิบต่ออีก
เอาแล้วเนี่ย
แล้วเนี่ย
เอาเป็นอะไรบ้าง
มีแม่พ่อไปแล้วลูก
อ้าว ไปแล้ว
งง
อ้าวลูกบอกอ้าวลูกบอกคิดอะไรไม่ออกอ้าว
ก็ไม่เป็นอะไรก็อยู่ด้วยกัน
เขาบอกว่าทั้งผีและคนเนี่ยอยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่ดีกว่าอย่ามาอยู่ด้วยกัน
ลุงขอออกนิดนึงเนี่ยเอาผ้าออก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ ผมมองไปนึกว่าปูเย็นมาทุกทีเลย เวลาตกใจกลัวผีเนี่ยรู้จะสอนจังหวะการเล่นละครหน้าเวทีกับการเล่นในหนังมันไม่เหมือนกันในหนังมันเวลามันกลัวเวลาเล่นละครเล่นเราจะเล่นยังไงก็ได้วิ่งไป
ค่ะ ค่ะ
อ่า
วิ่งมา
อ่า
อย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าเล่นในหนังมันจังหวะมันต้องกลัวพอตกปั๊บ แค่เนี้ย ลองไปอ่ะมาลอง
ไม่รู้จะทำได้เปล่าค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ก็ลองดูลูก
อ้าวทำไมต้องลองตรงนี้ตอนนี้ก็ยืนอยู่ได้ก็
มัน
ไม่ครับไม่ครับ
ไปบอก
พี่เป็นผู้กำกับไม่ใช่เหรอ
ก็ไปสอน
ใช่
ไปสอน acting ก็ไปสอนนี่เดี๋ยวไป
เออสอนเขาเป็นให้ไงเออ
ลองจังหวะจะตกใจนะวิ่งมากอด ผีอยู่กล้องเนี้ยกล้องเนี้ย
ไม่กล้า
อ่า
อะไรนะ
ไม่กล้าทำอะค่ะเขิน
ทำไมอะคะ
ทำไม่ได้อะ
เอาทะลุโอกาสของเราละ
หนูเขินนะพ่อ
ไอ้ยังอยู่ไอ้ลูกไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ได้ตกใจไง มันซื้อมาเยอะเลยไงลูกไอ้เนี่ย
หนู
ลองนี่ลอง
จะทำได้เหรอ
ลองดู
เอาลองดูลองดู
ลองดูนะนิดเดียวเองนะ
ปัญหาเยอะเดี๋ยวเขาไม่ให้เล่นหนังเลยเดี๋ยว
เอาลูกเอา
จะสร้างเรื่องใหม่โกทโยมภาค2เนี่ย
เออ
หนูไปด้วยนะ
ก็จะเอาไปอะสิ ถึงได้บอกให้สอนให้เล่นน่ะใช่ไหม
เออ
มีตองด้วย
สุดยอดอะไรอ่ะเขาจะโชว์ว่าพี่เขา burn มาเขา burn มา
อะไรนะ
เขา burn มา
โอ้
คุณเขา burn มา
เหนือกว่ากันเยอะเลย
พี่
โอ้
นี่ burn มาเป็นไง burn มา
เอาซะจตุรงค์บางไปเลยอะ
พี่จะสู้เขาได้เปล่านี่เขา burn มา พี่อ่ะพี่เป็นไงพี่เป็นไง
นี่
โอ้ย โอ้
โอ้นี่ไง
เป็นไง
พอเล่นฟิตเนสก็มาโชว์กันไงมาโชว์หน้าท้องกัน
เออ
โชว์รอยผ่าเขาดูเลย โชว์รอยเย็บมาเลย
โชว์ทำไม
มีเข็มโชว์เข้าไปจะได้รู้
แจ๊ด
โอ้
เอาแม่มาดีกว่า
นี่ลักษณะไม่เคยเห็นบ้านสามชั้นไง ไม่เคยเห็น
ลองดูหนูลูกมา
อ่ะลองดูลองดู
นิดเดียวนะคะ
ฮ่า
นิดหน่อย
ผีอยู่นู้นแล้ววิ่งมากอดเอว นับด้วยให้ตองนับอ่ะ
เดี๋ยว
อะไร
ใครเป็นใครเป็น ใครเป็นใครเล่น ใครเล่นก็ได้ สักคนหนึ่งอ่ะมา action
โอ้โหกลัวกลัว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ มีอะไรครับผู้กำกับ
ลุงจะให้หนูเป็นนางเอกลูก ไม่จะให้หนูเป็นตัวตลกลูกหนูตกใจแบบนางเอก
อ๋อตกใจแบบนางเอก
แต่ตอนนี้เฟิร์นก็เล่นแบบนี้นะ
อะไรนะ
เฟิร์นอ่ะน้องเฟิร์นอ่ะ ไอ้
เฟิร์นนั่นเป็นตลก
เอ้าเหรอไม่ได้เป็นนางเอกเหรอ
คิดว่ามันเป็นนางเอกเหรอเป็นตลกแต่นี่มันจะให้มันเป็นนางเอก
ให้เป็นนางเอกเพราะหน้าตามันดี
แต่เฟิร์นหน้าตาดีนะ เฟิร์นอ่ะ หน้าตาน่ารักเลยเด็กอะไรไม่รู้อ่ะหน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียด
ก็มันเรียนธรรมศาสตร์
เหรอ
เอานี่ก่อนนี่ยังไม่นี่เลยอ่ะ
อ๋อยังไม่ตกใจเลย
มันไม่ตกใจมันไม่วิ่งมากอด
ตกใจ
วิ่งตกใจ
ดิเอาไป
ขนาดนั้นเอง
วางมาพี่ออกมา 5 4 3 2 action โอ้กลัวโอ้
วิ่งมาก่อนนี่เลย
วิ่งก่อนเลยตกใจผีเห็นผีผีมาแล้ว อี
เดี๋ยว
โอ้โห อุ้ยหัวหน้าเก่าเนี่ย หัวหน้าเก่าของแอนนะเนี่ย
ก็ลืมไปไงตอนนี้กำลังชั่งน้ำหนักอยู่ไงถ้าสองคนนี้ต่อยกันแอนไม่รู้จะช่วยใครอ่ะ
คือลูกทีมเก่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อยากให้ดวลเรื่องผีกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้เขาไม่อยู่ชวนชื่นแล้วอ่ะเนี่ยเอาเขาอยู่เปล่าชั่วโมงเนี้ยหนังตึม
หนังเยอะเหรอ น่าจะให้ใครขีบออกบ้าง
คนละหนังกัน
ไม่ใช่ มันคนละหนัง
ถ้ามันเยอะเกินไปถ้ามันเยอะเกินไป
อยู่จะไม่ให้ใส่หมวกนี่ทุเรศ
ภาพยนตร์เขาเยอะ
หนังภาพยนตร์เยอะ
ครับ
หลายเรื่อง
ตายแล้วนี่ตายไปแล้ว
โหหน้าเหี่ยวหลวงพี่เท่งมีหมดเลยนี่
เยอะเลย
เล่นหลายเรื่องเลย
นี่ล่าสุดไปกับสินชัย ไป cast มาบอกเขามาเลยพี่แอน
cast
cast เป็นไงไปตั้งแต่เที่ยง 6 โมงเย็นเป็นไงพี่
เขาบอกผมมีเวลา5 โมงนะไปแต่เที่ยง 4 โมงครึ่งจับแต่งตัว เหลืออีก10 นาทีจะแต่งหน้า บอกหมดเวลาแล้ว ไม่รู้จะนัดไปทำไม ไม่ได้ cast ไปแล้วไม่ได้ cast
เขาออกมาแล้วจะมาอยู่ชวนชื่นนี่เขายังไม่ยอมใช้นามสกุลชวนชื่นนะเขายังเป็นแอนนามกจกอยู่
เขาใช้มกจกอยู่เหรอ บอก
อยู่นี่ลำบากอยู่กับพี่สบายอยู่นี่ลำบากจะตายอยู่กับพี่สบายก็ดีอยู่แล้ว
เออ
ไป กัดชวนชื่นไปงานนอกไปเล่นคาเฟ่นั่งรถตู้หลังคาสูงโตโยต้าตัวใหม่
โอ้
เมื่อก่อนอยู่กับพี่สบายขนาดไหน
รถออกสายใต้
กระบะมีแคป
นั่งกระบะโอ้โคตรโก้เลยนี่แล้วเปิดท้ายด้วยนะ
กระบะก็จะแย่อยู่แล้วยังมีแคปอีกเหรอ
วันดีคืนดีไม่มีแคปแล้วเขาแวะไปเติมน้ำมันเด็กปั๊มถามพี่ไปตัดอ้อยกันเหรอ
ไม่ใช่น้องทราย
พี่ ตอนนี้ดูประหลัดขีกเขาแอคเลย นะ
แอกไง
ขา
แอกไงเข้ามาก็ได้เข้ามาก็ได้
ให้มันแอคให้ตายเดี๋ยวงวดหน้าก็ให้มันกลับไปเล่นเป็นหมาเหมือนเดิม
โอ้โห
โอ้
แหมงวดนี้ได้เล่นเป็นประหลัดขิกเลยทำไมแอค
อันนี้ถือว่าแบบว่าอัปเกรดเดี๋ยวนี้ได้ไปเล่นเป็นประหลัดขิกเนี่ย
ใช่ค่อยๆไปเรื่อย
ก็ดีขึ้นไงดีขึ้นเลยได้เล่นเป็นประหลัดขิกไง
ๆอีกนานไหมกว่าเขาจะได้เล่นเป็นมนุษย์
เฮ้ยคนน่ะอย่าไปดูถูกเขา
ขอเรื่องผี
คนเนี่ยขออย่างอย่าดูถูกกัน
อย่ามองข้าม
ยกเว้นไอ้นี่
ขอเรื่องผีสักเรื่อง
ไม่เพราะอย่างนี้เลยโฆษณาเขาได้ทุกตัว แบบเป็นหมีบ้างเป็นอะไรบ้างที่ไม่เห็นหน้าเนี่ยเขาได้หมดเลยอ่ะ
โอ้ยคราวที่แล้วเป็นหมานี่น่ารักมาก
ขอเรื่องผีน่ากลัวสักเรื่องได้ไหม
ผมสมัยก่อนผมไอ้โรงเรียนเป็นโรงเรียน
ครูวง
เป็นเจ้าของเป็น
ครูวง
ชื่อโรงเรียน
ที่มาโผล่ตรงหน้าต่าง
โรงเรียนข้างบ้านน่ากลัวมาก
ครูวงมาโผล่ตรงหน้าต่างไปกับแฟนไง
ครูวงเขาเป็นใคร
เอามอไซค์ไปพอดรักกันแล้วก็โผล่ตรงหน้าต่างแล้วหันไปดูเอ๊ะใครหรือเปล่า6 โมงเย็นโผล่เพ
นั่งลงฟังมันเล่าเลยอ่ะมา
พี่รู้ได้ไงอ่ะเขาเจ้าของเรื่อง
ฟังหลายรายการไม่เอาไม่เอาอะไรนะ
ฟังเยอะฟังเยอะไม่ผมก็มีเรื่องผีเรื่องนั้นเรื่องเดียวอะที่เจอจริงๆอ่ะ
อ๋อนั่นเป็นเรื่องจริงหรอกเหรอ
เรื่องจริงครับไม่ได้เรื่องโกหกไม่ได้เรื่องตลกเลย
พี่เคยเจอผีหลอก
เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณขนาดนี้ขนาดกล้องประมาณ10 เมตรเนี่ย เป็นวงกบอะวงกบที่ไม่มีหน้าต่างอะ
วงกบ
พังไปแล้วอะหน้าต่างพังไปแล้วเป็นโรงเรียนยกพื้น
วงกบสี่เหลี่ยม
เป็นนะโรงเรียนชั้นเดียวนะเป็นวงกบที่หน้าต่างไม่มีแล้วมายืนอย่างเงี้ยมายืนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมุติคนยืนจริงๆก็จะต้องเอาเก้าอี้ต่อประมาณ5 ตัว ข้างล่างมันเป็นพื้นยกข้างน้ำยืนอย่างเงี้ยเหมือนคนถ่ายรูปอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายดิ
เจ้าของโรงเรียน
เจ้าของโรงเรียนเลยอ่ะ
เฮ้ยเรื่องจริงเหรอพี่ลง
อ้าวเรื่องจริงดิ
พี่ไปทำอะไรตอนนั้นพี่ไปทำอะไร
อายุ21พาแฟนไป
อ๋อไปพอดรักอะไรเงี้ยแบบว่าหาที่ไปเปรียบสองคน
มาเนี่ย
อายุเท่าไหร่นะ
21
21เหรอ
ดู
ต่อ
แล้วไง พาแฟนไป
คือผมเนี่ยไม่คิดหรอกว่าที่ยืนอยู่นะเป็นผีไม่คิด
เดี๋ยว
คิดว่าคนน่ะมันมาแอบ
อะไรของมึงนั่นน่ะ ตกใจหมดเลยพี่
โอ้ยจะทำซาวให้เขา
ทำอย่างกะลาเลยอะทำอย่างกะลาเจ้าอะ
แล้ว ไอเราอุดหูไม่เท่าไหร่พี่เรายังพอไม่ได้ยินอยู่แล้วจิ๋วอุดดิ แล้วพี่ดู นิ้วมันอุดแค่ อุดสะดือยังไม่ได้เลย
อ่ะผีต่อรู้
อีกนิดหนึ่งลิงนิดหนึ่ง
นิดเดียว
คือผมอ่ะก็หยุดกอดผู้หญิงอ่ะหยุดกอดอ่ะ
ไปไงไม่
ไอโรงเรียนเป็นโรงเรียนล้าง เดินแล้วก็
เดินยังไงกับแฟน
คนมาดูเว้ยคนมาดูเราก็หยุดพอหยุดแล้วก็จูงมือกันเดินเข้าไป
ปั๊บ
เดินเข้าไป
จะเดินเข้าไป
จะเดินเข้าไปแล้วเพื่อจะไปด่าเขาว่า
จ้องทำไม
ดูอะไรดูทำไมเหรอ
มาแอบดูเหรอ
เราไม่กลัวอยู่แล้วอายุ21
นักเลง
กำลังห้าว
คือตอนนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นหัวหรอกคิดเป็นคน
ผีแต่ลืมคิดไปว่าถ้าคนมันก็จะต้องแอบอย่างนี้มันก็ต้อง
แอบดูอย่างนี้
หรืออย่างนี้หรืออย่างนี้ไม่ใช่มายืนอย่างนี้ แต่ไม่คิดก็เดินเข้าไป ปั๊บ
ฮะ
หันหน้าหากันเพราะทั้งคู่รู้จักเขา
เป็นนักเรียนที่นั่น
เขาชื่อวงเขาชื่อครูเขาเป็นครูเนี่ยเขาตายมาประมาณ 4-5 ปีแล้ว นี่หันไป พูดพร้อมกันเลย
ปั๊บฟับ
ครูวง
แหว
แล้วไปแล้วเนี่ยร้องไห้ร้องไห้แบบว่าร้องแบบไม่หยุดอ่ะ
โอ้
เราก็
ไม่ใช่ว่าแค่ตกใจกันเหมือนในหนัง
พูดเฉยๆพูดเฉยๆ
อ๋อคือผู้หญิงนี่ก็ไม่ได้ตกใจกันแบบในหนังเป็นตลกอะไร
ไม่ได้เป็นแบบในหนังคือคล้ายๆในหนังแต่ว่ามันไม่ใช่ในหนังมันเป็นเรื่องจริง
มันมากกว่า
ใช่ครับ
ตกใจจริง
แล้วเขาร้องไห้ร้องไห้เราก็ขับรถไปส่งเขาอะเดินเข้าบ้านอยู่ครับ
แล้วพี่ลงอ่ะพี่ลงอ่ะ
ประสาทไปเลยกลายเป็นคนประสาทไปเลยกลับไปบ้านนอนอย่างเงี้ย
อุ้ยเหวอเหวอใช่ไหมเหวอ
คิดในใจว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเมื่อตอน2 ทุ่มเนี่ยมันคืออะไรเหรอ
ใช่จริงว่ะ
มันคืออย่างมันใช่อยู่แล้วก็ครูองค์อะ
ไม่แต่ว่าในใจพี่จะถามว่า
มันไม่ใช่อุทานคนเดียวมันหันมา
มันหันมาแล้วพูดพร้อมกัน
เลย
พูดพร้อมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
หลังจากวิ่งกันพูดปุ๊บโถ
คือเราอะไปทำไม่ดีในโรงเรียนเขาเราก็ต้องยอมรับเราผิดไง
ไม่เดี๋ยวพี่แค่จูงไปเฉยๆพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่
ทำแล้วเกาะซ้ายคอแล้ว จะบ้าเหรอ
เกาะคอไปหน่อย
วันนี้ต้องขอบคุณพี่จตุรงค์บกจกด้วยนะครับนี่เวลาเหลืองผีน่ากลัวน่ากลัวสนุกสนานนะครับถ่ายแบบ magazine ต่างประเทศด้วยนะฮะโอ้โหเป็นรูปที่ firm มากเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะโอ้โหว่าหุ่นเบคแฮมที่ว่าแน่ๆนี่ยังอายหุ่นคุณเลยนะครับเนี่ย วันนี้ไปพบกับพี่เบิร์ตได้เลยครับ น้ำแข็งอยากจะติชมรายการของเราติชมมาได้ที่ชวนชื่น .hi5.com วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ชวนชื่นโชว์ชวนหาชวนหาบุกกันมาถึงที่ มีแต่เรื่องจี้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 เปิดทีวีไว้รอ
เปิดทูวิชั่น ยามว่าง
มานั่งหน้าจอ เปิดทรูไว้รอชวนชื่นโชว์โอ้โหเฮฮา